สวัสดีครับพบกับผม MRSilver สำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำเกมใหม่ Jade Dynasty New Fantasy เกมแนว MMO Turn Based จากนิยายชื่อดังจูเซียนกระบี่เทพสังหาร ภาพ 3D ตะการตา ภายในเกมก็จะมี 8 อาชีพให้เราเลือกเล่น มีแฟชั่นที่โดดเด่นมีสัตว์ขี่มากมาย ของขลังสุดอลังการ วิชาสุดล้ำกระบี่เหินฟ้า ทองแดนเซียนอย่างอิสระ สัมผัสประสบการณ์การเล่นรูปแบบใหม่ ในเกมจะเป็นยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปรับชมกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหาภายในเกม ผมขอแนะนำนี่เลยแอป Gallery หัวเว่ย Gallery โหลดเกมผ่านแอป Gallery รับสิทธิพิเศษมากมายพร้อมโปรโมชั่นต่างๆ เข้าสู่การผจญภัยในโลกแห่งความโรแมนติก รับคูปองเงินคืน 10%เมื่อทำการซื้อภายในแอป เพียงแค่เราดาวน์โหลด รับทันที แพ็กเกจของรางวัลต้อนรับ ไม่ว่าจะเป็นผนึกพิศวง ยาเทพชั้นเลิศ ถุงหินวิเศษ งานเลิศจันทราลบบุผาอาย ของขวัญพวกนี้จะถูกส่งให้อัตโนมัติหลังดาวน์โหลดเสร็จสิ้น และยังมีดาวน์โหลดเพื่อรับของขวัญชุดใหญ่ คูปองมูลค่า 30 บาท สามารถใช้เป็นส่วนลดในการเติมเงินครั้งแรก เพียงแค่เรากดรับสิทธิ์คูปองของฉัน แค่นี้ก็ไปสนุกภายในเกมได้เลยนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ 8 อาชีพ 16 character กันก่อนนะครับ อาชีพแรกชิงหยุน จะเด่นเรื่องการส่งออกตีหมู่ จะใช้อาวุธประเภทกระบี่สร้างได้ทั้งตัวละครผู้หญิงและตัวละครผู้ชาย ผู้ชายหน้าตาแบบนี้นะครับ คมเข้มมากๆ ท่าทางมีเอกลักษณ์ อาชีพที่ 2 เหอหวน จะเด่นในเรื่องการปิดผนึก ค่า status อื่นๆเนี่ยจะอยู่ในระดับกลางๆ มีตีหมู่เนี่ยค่อนข้างน้อยหน่อยนะครับสำหรับอาชีพนี้จะไม่สามารถสร้างตัวละครผู้ชายได้นะครับ จะสร้างได้ผู้หญิงร่างโตกับผู้หญิงร่างเด็กนะครับผม ตัวละครร่างเด็กก็จะเป็นแบบนี้ น่ารักมากๆ ฉากการเปิดตัว ใช้อาวุธประเภทมีดสองมือ อาชีพที่ 3 หุบเขาเทียน จะใช้อาวุธประเภทพัดนะครับ เด่นในเรื่องการส่งออกและตีหมู่ค่อนข้างสูง สร้างได้ทั้งตัวละครผู้หญิงและตัวละครผู้ชาย ตัวละครผู้ชายก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อาชีพที่ 4 นิกายปีศาจ จะเด่นในเรื่องการส่งออก ตีหมู่อยู่ในระดับสูง ใช้อาวุธประเภทดาบ ออร่า skill ดาบเท่มากๆ สร้างได้ทั้งตัวละครผู้ชายและตัวละครผู้หญิง ท่าทางของตัวละครผู้หญิงก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม อาชีพถัดมาเสียงสวรรค์จะเด่นในเรื่องการอยู่รอดและก็สนับสนุนเป็นสาย support นะครับ ใช้อาวุธประเภทคาถาอันนี้เป็นตัวละครผู้หญิงนะครับ ส่วนนี้เป็นตัวละครผู้ชาย โอ้ ตัวละครผู้ชายก็เท่เลยนะครับ แล้วก็ตัวละครเณรน้อยนะครับ เด็ก ผมว่าตัวละครร่างเด็กเนี่ยจะเท่เป็นพิเศษนะฮอชอดูเอฟเฟกต์นี่สิครับ งามแท้ อาชีพต่อมา อมตะธรรม นิกายยินหยาง <laughs> เด่นในเรื่องการปิดผนึกและการอยู่รอดค่อนข้างสูง ส่วนค่า status อื่นๆเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับ ก็สร้างได้ทั้งตัวละครผู้ชายและตัวละครผู้หญิง ผู้หญิงก็น่ารักนะครับ ใช้อาวุธประเภทพู่กันนะ อาชีพต่อมานะครับ เบญจพิษ ใช้อาวุธประเภทเคี้ยว จะเด่นในเรื่องการส่งออกนะครับ อยู่รอดอยู่ในระดับกลางๆ สร้างได้ทั้งตัวละครผู้หญิงและตัวละครผู้ชาย ส่วนอาชีพต่อมานะครับ หนานเจียง ใช้อาวุธประเภทคาถาจะเด่นในเรื่องการอยู่รอดและสนับสนุนสร้างได้ทั้งตัวละครผู้ชายและตัวละครผู้หญิง นี่โหสนับสนุนของเกมนี้มีอยู่2สายด้วยกันนะครับถ้าเราชอบสายไหนเราก็เลือกสายตามสำนักตัวละครที่เราจะเลือกเล่นได้เลยนะครับเมื่อเราเลือกสำนักได้แล้วอย่างเช่นผมจะเลือกหุบเขาเทียนแล้วกันเนาะจากนั้นนะครับเขาก็จะให้เราสร้างตัวละครก่อนหน้านี้จะเป็นการเลือกสายอาชีพและก็ character ของตัวละครส่วนขั้นตอนนี้จะเป็นการสร้างตัวละครตามที่เราจะเล่นซึ่งเขาก็จะมีโมเดลหน้าตาให้เราเลือกมากมายหลายสไตล์เลยนะครับสำหรับที่เขาสร้างสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะหรือว่าถ้าเราอยากสร้างเพิ่มเติมเนี่ยเราก็เลือกไปก่อนหรือว่าจะดูความเข้าของชุดแฟชั่นก็ได้นะครับลอง test ว่าหน้าตาเนี่ยจะเข้าหรือเปล่าจากนั้นนะครับก็มีให้ test ในส่วนของแสงสว่างด้วยนะครับว่าเราอยู่ในที่มืดอยู่ในที่ร่มแสงแบบนี้กับชุดที่ใส่เป็นแบบนี้สีจะออกมาเป็นแบบไหนส่วนถ้าเราอยากปรับแต่งหน้าตาของตัวละครให้มากยิ่งขึ้นนะครับเราก็สามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้โดยที่ไม่ต้องหวังพึ่งโมเดลที่เขาสร้างมาให้ก็ได้เหมือนกันนะครับเราก็เลือกไปนะครับว่าเราจะเลือกโครงหน้ารูปหน้าเป็นแบบไหนเมื่อได้โครงหน้าแล้วอย่าลืมไปเลือกในส่วนของทรงผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมเลือกเป็นแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับและในส่วนของความสูงของตัวละครเนี่ยเราก็สามารถปรับได้เช่นกันเผื่อเราอยากจะเล่นตัวละครตัวเล็กตัวละครระดับกลางหรือว่าตัวละครสูงถ้าอยากเจาะลึกนะครับปรับเพิ่มเติมให้มากกว่าเดิมเนี่ยเราก็มาปรับตรงนี้ได้นะครับหัวใหญ่นะครับความกว้างความยาวความหนานะครับอันนี้ปรับในส่วนหัวปรับในส่วนของโหนกแก้มปรับในส่วนของแก้มนะครับปรับในส่วนของตรงนี้นะครับผมมีปรับคางนะครับมีปรับดวงตาระยะห่างของดวงตาความสูงคิ้วก็ปรับได้เช่นกันนะมีรูปปากนะครับจมูกริมฝีปากริมฝีปากด้านบนริมฝีปากด้านล่างอยากให้ตัวละครสีผิวเป็นแบบไหนเนี่ยก็สามารถแต่งได้เช่นกันเลือกเอาได้เลยนะครับสีขาวอมชมพูสีพื้นฐานหรือจะเป็นในส่วนของทรงคิ้ว โอ้ทรงคิ้วอันนี้น่ารักเลยนะนี่มันเกมแต่งตัวชัดๆ <laughs> ถ้าเราสร้างตัวละครเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใส่ชื่อตัวละครของเราไปจากนั้นก็ก้าวสู่โลกแห่งเซียนอย่างที่เกิดว่าเกมนี้นะครับก็ทำมาจากนวนิยายจีนซึ่งเขามีเนื้อเรื่องเข้มข้นมากๆให้เราได้อ่านได้ฟัง
พันปีผ่านพ้นไป ไฟทมิฬน้อยบังเกิดสติปัญญา กลายร่างเป็นมนุษย์
และเขามีภาคภาษาไทยด้วยนะครับก็เราสามารถไปเพลิดเพลินกับเนื้อเรื่องได้นะและในส่วนของระบบการเล่นเกมนี้ก็ง่ายๆเลยครับให้เราทำตามขั้นตอนที่เขาสอนได้เลยก็เดิน
หลุดพ้นจากอำนาจควบคุม เขาเรียกรวมพลอสูรมาร
quest นะ quest จะอยู่ทางด้านขวานะครับ ซึ่งก็จะมี quest หลัก quest รองกด quest ไปแล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องกดซ้ำก็ได้ให้เขาดำเนินเรื่องไปให้เราก็ได้เหมือนกัน ดูฉากครับ อย่างเท่รูดสักหน่อย ไม่รูดเดี๋ยวผ่านไม่ได้นะ ชึบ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 นี่เกมมือถือนะเนี่ยแต่ภาพยังสวยแต่ผมเล่นบน PC อะ <laughs> ไปลองดูเนื้อเรื่องต่อนะครับ เขาจะพาเราไปไหน มาแล้ว ต้องกดหลบนะครับ ฮัชช่อ ดูโดนตีอย่างเล้านะ เขาก็จะมีให้เราเล่นแบบนี้นะอันนี้ไม่ใช่ระบบ gameplay นะครับเป็นแค่ฉากเนื้อเรื่องที่เราต้องเล่น แล้วเราต้องดูนะครับส่วนถ้าเราไม่ดูเนี่ยเราสามารถกด double click นะครับเพื่อทำการข้ามได้เนาะ แต่ดูหน่อยเพื่ออรรถรสนะครับ ไหนๆเขาก็ทำมาแล้วเพราะภาพยังสวย
ศิษย์พี่เยี่ยมนัก
นี่เป็นไงครับผมเสียงภาคภาษาไทย
เจ้าปีศาจเสือเป็นทหารปีศาจแล้ว หรือศิษย์พี่หญิงท่านรอก่อน
ไปตรวจสอบดิ
ข้าขอตรวจหาเบาะแสบนตัวปีศาจเสือสักหน่อยข้ามา
เยี่ยมนัก เปิดดูหน่อย
ระบบการต่อสู้ของเกมนี้นะครับก็จะเป็น Turn Based Battle เราก็เลือกใช้งาน skill ของตัวละครหลักของเรานะครับเขาก็จะมี skill อยู่ตรงนี้นะบางตัวก็จะมี skill โจมตีเดียวบางตัวก็จะมี skill โจมตีหมู่บางตัวก็จะมีพวก skill ผนึกอย่างที่ผมเล่นอยู่เนี่ยก็จะเป็นตัวละครยินหยางนะครับ ก็จะใช้ skill หมู่ไปก่อนละกันเนาะ ส่วนถ้าเป็นสหายเซียนเนี่ยเขาจะใช้ skill อัตโนมัติของเขาเองนะครับ หลักๆที่เราบังคับได้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครหลักของเรากับสัตว์เลี้ยง สัตว์เซียน เขาย่อ สหายยิ่งแกร่งเรายิ่งสบาย <laughs> นี่คือ MSRilver นะครับ โดน skill เกินไปแล้วนะฝั่งตรงข้าม ซิดนีย์ผู้หญิงแล้วก็เหมียวใช่ไหม ผมไม่อยากใช้ skill ผนึกนะครับผมก็ใช้ skill กลุ่มไปอีกฮะ แล้วก็โจมตีด้วยหมาน้อยนะครับเลือกตัวละครที่เราจะโจมตีนะครับ ถ้า skill โจมตีหมู่เนี่ยเราจะเลือกตัวละครไหนก็ได้แต่ถ้าเป็น skill โจมตีเดียวเนี่ยเราต้องเลือกให้เป็นตัวตัวนะครับผมส่วนการที่เราจะ auto เนี่ยเราก็กดทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเขาก็จะ auto ให้เราอัตโนมัติส่วน skill เนี่ยเราก็เลือกด้านล่างเอาจากตรงนี้นะครับผม อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะเลือก skill แบบไหนแล้วกันเนาะ เหลือตัวเดียวแล้วนะครับ ปล่อย skill ไปเรียบร้อยฮะจิ้งจอกน้อย เก็บ first blood ไป last shot หรือเปล่า สู้เสร็จนะครับก็ดำเนินเนื้อเรื่องต่อไปได้เลยนะครับผม เจอภูตจิ้งจอกไปหน่อยเป็นไงโอ้โห critical 400 damage เหมือนรอบนี้จะเจองานหยาบ ฝั่งตรงข้ามโหดจริงๆนี่ขนาดแค่ NPC นะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรฮะเรา skill หมู่ทั้งนั้น หือปากดาบมา แล้วยังไงเจอ skill ของภูตจิ้งจอกน้อยหน่อยพายุ skill หมู่ก็ดีนะครับ skill เดียวอาจจะจบไวมากกว่า อย่างที่เห็นว่าสัตว์เลี้ยงเราสามารถเอามาช่วยสู้รบได้ใช่ไหมครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราสามารถดูตัวอย่างได้จากตรงนี้เลยนะเขาก็จะมีแยกเป็นระดับตามช่วงระดับเลเวลแล้วก็มีสัตว์ร้ายพิเศษซึ่งสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามารถไม่เหมือนกันและมี skill แตกต่างกันไปด้วยนะครับอย่างภูตจิ้งจอกเนี่ยเขาก็จะเด่นไปที่ SP หรืออย่างจิ้งจอกสามหางนะครับเขาก็จะเด่นไปที่ P Attack และก็ Speed แต่จิ้งจอกสามหางเนี่ยจะไม่มี skill นะครับแต่ภูตจิ้งจอกเนี่ยจะมี skill นะอยู่ตรงนี้นั่นเองแล้วก็จะมีพวก skill passive นะครับผมแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยสามารถกลายพันธุ์ได้ด้วยนะครับก็จะเพิ่มความเท่ให้มากขึ้นกว่าเดิม skill ก็จะเยอะมากขึ้นดูการกลายพันธุ์ของแต่ละตัวละครนะครับผมอันนี้เป็นเซียนกะเลียนนะมีตอนเลเวล35นะครับกระทิงทรงพลังจูเย่ชิงตอนเลเวล35นะครับภูตนกยูงตอนเลเวล35แล้วก็กระต่ายดาบเล็กตอนเลเวล35นะครับตัวนี้จะเด่นไปที่ speed เนาะแต่ถ้าเป็นสัตว์พิเศษก็จะใช้ได้ตั้งแต่เลเวล1แต่ก็จะมีเงื่อนไขในการหานะครับแตกต่างกันไปโอ้เลื่อนขั้นได้ด้วยนะครับผมว่าตัวนี้เท่มากๆเลยครับอสูรเทพเลื่อนขั้นหน่อยขอดูวิธีการได้รับนะครับอันนี้จะได้รับจากการแลกเปลี่ยนอสูรจะปลดล็อกเมื่อเราเลเวล30หรืออย่างที่เห็นการต่อสู้นะครับเรามีสหายเซียนด้วยสหายเซียนเนี่ยก็จะมีระดับขั้นเช่นกันนะครับก็จะมีตั้งแต่ระดับ A ระดับ A เนี่ยจะเป็นตัวละครกรอบสีฟ้ามีมากมายหลากหลายตัวละครนะครับระดับถัดมาเนี่ยจะเป็นระดับ
ข้าไม่ทิวทัศน์
S
กลางคืน
กรอบก็จะเป็นสีม่วงนะครับระดับสูงขึ้นมาหน่อย
ทิวทัศน์บนยอด
ช่วงนี้เหมาะกับข้า
ก็จะเป็นระดับ SS
อยู่
เจ้าเคยได้ยินชื่อ
กรอบก็จะเป็นสีส้มนะครับ
สิ่งที่น่าเชื่อถือที่ฟ้าลิขิตมาให้
ศิษย์เขาเฟิ่งเซียงอย่างข้า
แน่นอนว่าความสามารถของตัวละครก็จะสูงมากยิ่งขึ้น
ศิษย์พี่เจ้าอาวาส
skill ก็จะโหดขึ้นนะครับสูงกว่านั้นก็จะเป็นระดับ SSS
เจ้าไปเยี่ยมลุงหวังเอ้อหรือยัง เจ้าสบายดีไหม
นะข้ามีรูปลักษณ์
ถ้าเราอยากรู้ว่าตัวละครนี้สายอะไรเราก็ดูที่สัญลักษณ์ตรงนี้ก็ได้นะครับเขาจะ
และงบ
ที่สองทางหลีกไป
มีสายอาชีพบอกเราอยู่นั่นเองและถ้าเราอยากจะหาสหายเซียนเราต้องเล่นเนื้อเรื่องมาก่อนและเดี๋ยวเขาจะปลดล็อกเที่ยวสอบหาก็เป็นการอัญเชิญหรือสุ่มกาชานั่นเองนะครับผมเราสามารถดู rate ล่วงหน้าจากตรงนี้ได้ว่าเรามีโอกาสได้อะไรบ้างซึ่งการเปิดเนี่ยเราก็ต้องใช้ตำลึงทองหรือว่าเราจะใช้ตั๋วเปิดเอาก็ได้เหมือนกันนะครับ แอนิเมชันการเปิดโอ้โห ดูฉาก ฟึงอันนี้ผมได้ยานะไม่ได้ตัวนะครับ <laughs> เวลานั้นเขาก็จะมีการันตีให้นะครับถ้าเราเปิดสุ่ม10 ครั้งเราก็จะได้ผูกมิตรกับสหายเซียนสีม่วงหรือสีส้มอย่างแน่นอนและถ้าเรามีลิขิตเทพเหลือนะครับเราสามารถเอามาซื้อตัวละครสีแดงสีส้มจากตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อะไรจะขนาดนั้นและนอกจากนี้นะครับสหายเซียนเราสามารถเพิ่มความสามารถให้สหายเซียนได้ด้วยนะก็จะเป็นการเพิ่มเลเวลค่าความสนิทให้ยาเทพชั้นเลิศเข้าไปนะครับ
รีบบอกข้ามาว่ามีเรื่องอะไรเจ้ายังไล่ล่าอันตรายเกินไป บุรุษไล่ตามนับไม่ถ้วน
ปึ๊บค่าสนิทเพิ่มพลังก็จะเพิ่มมากขึ้นยิ่งค่าความสนิทเยอะนะครับ พลังเยอะตามแน่นอนเนาะส่วนถ้าเราอยากจะจัดวางกองกำลังเราก็เลือกเอาตัวละครที่เราอยากจะจัดวางนะครับจากตรงนี้แล้วจากนั้นก็กดสลับตำแหน่งได้ตามใจชอบเลยนะครับจะสลับเป็นแบบไหนก็ได้นะเลขคู่เลขคี่มีหลายค่ายกลให้เราเลือกนะครับเราต้องไปเรียนรู้ก่อนบางค่ายกลก็จะบวก speed บางค่ายกลก็จะบวกพลังป้องกันบางค่ายกลก็จะบวก critical ถ้าไม่มีค่ายกลก็จะไม่บวกอะไรเลยเดี๋ยวผมให้ดูฉากการลองชุดแฟชั่นนะครับแสงดาวอรุณ นี่ครับผมชุดแฟชั่น อันนี้เป็นตัวละครผู้หญิงนะเห็นไหม ถ้าเราปรับโครงหน้าให้น่ารัก ชุดแฟชั่นก็จะเข้ามากกว่านี้อีกนะครับ ขึ้นอยู่กับสไตล์นะครับผม อีกชุดหนึ่งชุดปลาคาร์ฟ เหมือนชุดนี้จะน่ารักมากกว่านะครับ สีดำตัดแดง นี่มันลายปลาคาร์ฟ อะไรจะขนาดนั้น งั้นต้องเลือกเลยแล้วล่ะนะครับผมเลือกไป ใช้งานครับ นี่สวมใส่มาแล้วเดี๋ยวให้ดูแฟชั่นของเกมนี้กันหน่อยดีกว่านะครับว่ามีเยอะขนาดไหนอันนี้เป็นเฉพาะตัวละครที่ผมเล่นอยู่นะ1ตัวละครเท่านั้น ลองสวมใส่ชุดแฟชั่น ดูน่ารักมากอุ้ยอันนี้อย่างเท่ นี่มีหน้ากากด้วย ถ้าเป็นตัวละครผู้ชายก็น่าจะเท่มากกว่านี้นะครับ แต่ผู้หญิงก็แน่นอนฮะน่ารัก แต่ชอบจริงๆเลยนะชุดนี้กับชุดนี้ <laughs> ชุดนี้ก็มีนะครับ ทรงผมก็มีเหมือนกันนะ แยกเดียวๆนะครับเสื้อผ้าก็มีแยกเดียวๆ เครื่องประดับก็มีนะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องประดับติดหลัง มีดาบนะครับมีผ้าคลุมต้องเวอร์อลังการหรือว่าจะโมเอะก็มีเหมือนกันแต่ผมว่าใส่อย่างนี้ไปดีกว่า ต่อมาก็จะเป็นกระบี่เหินหาวนี่โอ้โห อันนี้จะเท่เป็นพิเศษ อันนี้เท่รองลงมา กระบี่นี้ก็เท่เหมือนกัน บรรยากาศล่ะ อ๋อนี่ออร่ารอบตัวนะครับถ้าอยากเท่อย่างนี้ต้องซื้อนะครับการซื้อก็จะมีแบบให้เช่าซื้อ7วัน30วันหรือว่าจะซื้อแบบถาวรก็ได้แต่เราต้องมีตำลึงทองก่อนนะครับไหนๆก็มาตรงนี้แล้วก็มาดูในส่วนของแพ็กเกจและก็กิจกรรมกันหน่อยดีกว่านะครับของขวัญแดนเทพอันนี้เป็นการซื้อไอเทม35 บาทมูลค่า 2,880 ตำลึงวันที่1นะครับเราก็จะได้รับแพนด้าโชคดีเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับตัวนี้ถ้าดูความสามารถจากที่เห็นเนี่ยโหดมากๆแล้วก็จะมีค่ายกลศักดาอันนี้ก็ดีเช่นกันนะครับวันที่2เนี่ยเราก็จะได้เป็นนี่เลยนะอาวุธเลเวล40เลือกเจ้าของนะครับเจ้าของเล่นสายไหนก็จะได้อันนั้นแล้วก็มีบัตรเชิญนะครับเอาไว้เปิดสุ่มหาตัวละครวันที่3เนี่ยเราจะได้เป็นตัวละครนี้นะครับชื่อชิงสหายเซียนระดับ SS แล้วก็จะมียาไขกระดูกด้วยแพ็กเกจที่เด้งมาจำกัดเวลาเนี่ยก็คุ้มค่าเช่นกันนะครับเพราะเราจะได้สมบัติสหายเซียนและบัตรเชิญสหายเซียนถึง10ใบเลยทีเดียวลด 80% นะครับเป็นสินค้าราคาพิเศษจำกัดเวลาสำหรับมือใหม่เท่านั้นมีในส่วนของยาเทพเงินตาล็อกอิน7วันรับของรางวัลวันแรกนี่ก็จะได้รับเป็นยาเทพกับผนึกพิศวงวันที่2นะครับก็จะได้รับเป็นนี่เลย อาวุธเลเวล 30 กับตัวละคร A วันที่ 3 นะครับก็จะได้เป็นนี่ครับผมธงกระดูกอสูรอาวุธลับนะวันที่ 4 นะครับก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับจอมยุทธกระต่ายกายพันธุ์กับนี่ครับผม critical กายภาพขั้นสูง สามารถเรียนรู้ skill ของอสูรเวทได้วันที่ 5 นี้นะครับเกาะตะวันฉายเอาไว้ให้อสูรเวทสวมใส่วันที่ 6 เราก็จะได้รับเป็นตัวบัตรเชิญ วันที่ 7 เราก็จะได้รับเป็นสหายเซียน SSS
ก็มีท่วงทำนองทางศิลป์เช่นกัน
3S กันเลยทีเดียวนะครับผมโหดมาก มีบ่อรวมทรัพยากร เติมเงินคืนกำไร และนอกจากนี้นะครับเกมนี้ก็จะมีในส่วนของตลาดซื้อขายด้วย เราสามารถซื้ออาวุธที่เราต้องการ หรือซื้อไอเทมที่เราต้องการจากในตลาดได้ หรือถ้าเรามีไอเทมที่เราจะขายนะครับเราก็สามารถขายได้เช่นกันนะ ไม่จำกัดแค่อุปกรณ์นะครับพวกสัตว์อสูรเวทเนี่ยก็สามารถซื้อขายกันได้ ซึ่งในส่วนนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันละกันนะครับ และนี่ก็คือเกม Jade Dynasty New Fantasy เกมมือถือเซียนดังฝันสู่โลกแห่งจินตนาการ ก็สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้ที่ลิงก์ใต้ล่าง description เลยนะครับผมยังไงสำหรับ part นี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับที่เข้ามารับชม แล้วก็ขอฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ